เบสบอลกันนะครับ มาผมจะมาเล่นเบสบอลกันเลยว่าออกเกมออกไม่ใช่ออกเกมออกอันนี้นะ มาเล่นเบสบอลกันนะ
อกหักล่ะ ไหนว่านางนั่นมันเลือกพี่แล้วไง
อย่าชวนพี่ทะเลาะ พี่กำลังใช้ความคิดเอาชนะแม่เขาอยู่
โอ้โห
แม่มันเขี้ยวมาก
ตัวนี้เวนั้น
มันคงไม่พอใจที่ลูกสาวมันเลือกพี่ ต่อไปนี้ พี่คงจะหลอกล่อมันยากขึ้น
เบสบอลนะ มาเล่นเบสบอลกัน
ดูสิเนี่ย รถมันก็มาเอาคืน จุ่มกำลังสนุกอยู่
มาเล่นเบสบอลกันนะครับกับผมชื่อว่า
เพื่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อย
โอโต้นะครับ มางั้นมาเล่นกันนะครับ
พี่จัดการเองได้ จุ่มไม่ต้องมาวิตกเรื่องนี้ต่อไปอีก
ผมใช้ skill barrier เหมือนเดิมนะครับ แล้วผม จะมาดู วิธีการเล่นนะ อ๋อผม ถ้าผมใช้ดาบกากจุดเลยนะ ถ้าผมว่า รู้ไหมคุณผู้ชมครับ ผมว่า ผม เป็น คนได้ดาบนี้มาไปสุ่มจากตู้ฮาโลวีนนะ โอเคไออะไรมาเอ้ยเดี๋ยวนะเขาคนโฆษณามันมาแป๊บนึง แป๊บนึงโอเคนะคะแป๊บนึง
เชิญค่ะพี่วดี เดี๋ยวพี่วดีนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
โอเคครับ ผมกำลังจะเข้านั่นนะ150นะ1 นาที 50 วิแล้วนะครับ โอเคนะ ครับผมก็จะมาเข้าเบสบอลนั่นอีกรอบหนึ่ง เข้าเบสบอลกันอีกรอบหนึ่งนะครับมาผมขอโทษที่ผมไม่ได้พูดเมื่อกี้นะครับเพราะผม มีอะไรมามีคนมาขัดจังหวะผมด้วยนะทุกคน ผมจะทำอะไรก็ได้ผมโอ้ยทุกคนโฆษณามาแล้วนึง ก็เสร็จแล้วนะครับผม มาจะมาเล่น แบบนี้วะ เอาผมเป็นตัวใครเป็นตัวตึงที่หนึ่งเลยนะ โน นี่นะ ผมก็ จะอยู่ปกตินี่นะฮะ4 ที่ 1 5 นาทีนะ ผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคน ผม ก็จะเสร็จแล้วเราผมจะมา นี่ผมจะมาเล่นดาร์เบดบอลพอเราได้แล้วผมก็ let's go ไปเล่นกันเลย ดาร์ฮาโลวีนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนไปเลยเอ้ยฟุตบอลครับมาไป ตีบอลผมตีบอลไปโอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น กระโดดทุกคน นี่เอา ได้คิวฟรีเถอะทุกคน ผมได้คิวฟรี ฟรีคิว
แล้วก็เขาอยู่รถทำได้ปะ
โอ้แต่ก็ต้องให้อะไรนี่เขา
ฮะ
เรียกให้เขา
โอเค
ทุกคนนะผมกำลังเล่นเบสบอลอยู่นะ ผมก็จะเจอนี่ ไม่เคยผมตายแล้ว ผมต้องทำยังไงต่อไป ต่อไป ผม ผมจะทำยังไงดีครับทุกคน ก็เสร็จแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ จ้องจับผิดน้องอยู่เหรอคะ
ก็เสร็จแล้ว